ไม่ว่าธุรกิจคุณคืออะไร เป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน อายุน้อยร้อยล้านขอเสนอ The Rising Star Package แพ็กเกจสื่อสารการตลาดครบวงจร เพื่อเพิ่มอานุภาพให้ธุรกิจสตาร์ทอัพและ SME โดยเฉพาะด้วยประสบการณ์ทีมงาน และเครือข่ายอายุน้อยร้อยล้าน ที่จะพาคุณสู่เป้าหมายได้เร็วเกินคาด รับเพียง 20 ธุรกิจเท่านั้น สนใจติดต่อ 084 001 2699 สนับสนุนโดย NYC New York Clinic อากาลิโก เพราะความสวยคือจุดเริ่มต้นสู่ธุรกิจความงามของอายุน้อยร้อยล้านในวันนี้ เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ช่วงที่แล้วนะคะ ก็รู้เรื่องของ Peryosei มาบ้างแล้ว แต่ว่ามาถึงช่วงนี้ขออนุญาตอยากรู้เรื่องของพี่โอ๊คมากๆ ว่ากว่าจะมามีวันนี้ที่เป็นนักธุรกิจแบบ100 ล้านได้เนี่ย จุดเริ่มต้นเป็นยังไงคะ เป็นคนที่ไหน
โอ๊กนะคะก็เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยอากงอาม่านะคะก็มาจากเมืองจีนแล้วก็มาทำธุรกิจนะคะที่อุบล ก็คือเป็นคนอุบลเนี่ยอยู่จนถึงม.3 เลยอะค่ะอยู่กับครอบครัวที่แบบค้าขายมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบชอบพวกเรื่องของการค้าขาย
เรารู้ตัวเองตอนไหนครับว่าเราชอบค้าขายแล้วเราเด็กๆเราทำอะไรถึงเรารู้อะครับ
ตั้งแต่ประมาณป.3 ได้9ขวบเลยคือที่บ้านนะคะทำเป็นแบบผลิตสุราแล้วก็จะมีแบบขายเหล้านอกขายอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็ไปช่วยเขาขายของก็คือเขาเลี้ยงอยู่ที่ร้านเลยตั้งแต่แบบแบเบาะเด็กๆก็เลี้ยงอยู่ที่ร้านแล้วก็เจอลูกค้าเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาที่แบบร้านตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบสนุกดีเห็นเขาแบบ ขายของรับเงินขายของรับเงินแล้วอากงก็จะคอยสอนตลอดอะค่ะว่าแบบทำธุรกิจนะมันจะต้องคิดอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคอยบอกแล้วพอมีงานประจำปีของที่จังหวัดนะคะก็คือแห่เทียนพรรษาให้อากงไปซื้อน้ำโค้กมาแล้วก็เอามาขายเพราะว่าคนร้อนไงคะอากาศมันร้อน เราขายน้ำดีกว่าเพราะหน้าบ้านเราอะคือติดถนนใหญ่เลย
แล้วเรียนอยู่ชั้นไหนครับที่เริ่มขาย
ตอนนั้นน่าจะประมาณป.3 ได้
โอ้ป.3 นี่หัดขายของแล้วฮะ
ขายแล้วค่ะขายแล้ว
ฝึกปรือการค้าขายตั้งแต่ป .3 เลย
วิทยายุทธ ใช
ใช่
่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเรียนภาคธุรกิจแน่นอน
<laughs> ไม่ใช่เลยเรียนนิเทศศาสตร์
เอา
เพราะว่า
ทำไมถึงหักเลี้ยว
จริงๆเป็นเด็กสายวิทย์นะคะก็คือเป็นคนที่เรียนแบบค่อนข้างดีแล้วก็คิดว่า ก็จริงๆก็ชอบทำธุรกิจแต่ว่าตอนนั้นมันยังเด็กมันยังหาจุดที่แบบว่าเรายังคิดไม่ได้ว่า
อยากทำอะไร
อยากจะทำอะไรเป็นคนรักสวยรักงามชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรียนนิเทศศาสตร์ดีกว่าน่าจะเหมาะกับเรา
เรียนเก่งที่ว่านี่เก่งขนาดไหนครับ
4.00 เลย
สุดยอดเลยพี่
4.00
ใช่
เกียรตินิยม
จบเกียรตินิยม
เรียนจบนิเทศแล้วยังไงต่ออ่ะ
คราวนี้ก็ไปรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ขายครีม
ค่ะ
บำรุงผิวนะคะตอนนั้นอายุประมาณ21นะคะเรามาใช้ก่อนทุกอย่างเวลาจะขายอะไรจะลองก่อนพอลองแล้วแบบอุ้ยมันดีมากๆเลยก็เลยไปรับครีมจากพี่คนนี้มาขายซึ่งพี่คนนี้เขารับจากคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
นี่ถือว่าเราเป็นแม่ค้าขายครีมยุคแรกๆของวงการเลยครับถ้า10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ใช่
ตลับเป็นยังไงตอนนั้นขายตลับละกี่บาทหน้าตาตลับเป็นยังไงสูตรเป็นยังไงครับ
ก็มันเป็นแบบมี3กระปุกนะคะก็มีแบบว่าหน้าใสหน้าขาวลบรอยดำก็มีกระปุก15กรัม30กรัม
ครับกระปุกละกี่บาทนะฮะ
กระปุกถ้าชุดเล็ก 1,350 ชุดใหญ่ก็ 1,950 ดีใจมากเลยแค่มีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาสั่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจแบบโอ้โหหัวใจพองโตเลยอุ้ยเขาสั่งของเราละกำไรตอนนั้น200-300คิดว่าเยอะละถ้าเป็น10คนก็ 3,000 หารเฉลี่ยเอาลบค่าน้ำมันเราก็ยังได้กำไรอยู่
อ๋อเผื่อได้ลูกค้าระยะยาวด้วย
ใช่ระยะยาวแล้วหลายคนเราคิดอย่างเงี้ยไม่ใช่คนนี้คนเดียวเริ่มจากแบบเราแบบว่าเหมือนแบบบอกปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เริ่มลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้น
ไม่ทราบยอดขายตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ตอนยอดขายตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะในความคิดตอนนั้นก็ได้ 200,000 บาทต่อเดือน
อายุ 21 ปีมีรายได้ 200,000 กว่าบาท
ใช่
โอ้ทุกอย่างดูดีจังเลยฮะแล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็เป็นคนทำอะไรก็อยากจะรู้จริงๆเพราะว่าอันนั้นเราก็รับต่อมานะคะแล้วก็เลยอยากจะรู้จักว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปทำความรู้จักกับคุณหมอแล้วก็รู้เรื่องแบบส่วนผสมรู้เรื่องอะไรอยากรู้จริงอะค่ะก็เลยไปสมัคร detail ยาก็คือจะไปกับหัวหน้าค่ะก็จะไปแบบ remind หมอเอา product ไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนไปคู่กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะยอดขายก็โอเค
ได้วิชาอะไรบ้างจากการไปเป็นเซลล์ขายยา
โอ้โหความรู้เรื่องวิทย์กลับมาปึ๊กเลยเพราะว่าเขาจะต้อง train เราก่อนนะคะที่เราจะไปหาคุณหมอต้องรู้เรื่องของยารู้เรื่องเครื่องสำอางรู้แบบส่วนผสมทุกอย่างนะคะที่เป็นวิทยาศาสตร์การ remind หมอค่ะจะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลต้องรอ ก็เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ตอบโทรศัพท์ลูกค้าก็ไม่ได้ยุคนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแบบบีบีอยู่เลยค่ะ
โอ้
ใช่ใช่แบบคือนานมากแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มประสบปัญหาก็คือว่าลูกค้าให้ไปส่งบางทีเราไป remind หมอถึง 4 ทุ่มครึ่งเพราะว่า detail ยาจะมีเวลาเจอหมอน้อยมากก็คือยุ่งมากค่ะแล้วลูกค้าก็มาสั่งครีมสั่งทีเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าอยากจะขายครีมมากกว่า
ต้องมาจริงจังกับธุรกิจครีมของเราเอง
จริงจัง ใช่ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะ
คราวนี้มาลุยครีมของเราเองตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนั้นก็ประมาณอายุก็20 22มีหน้าร้านละคราวนี้
มีหน้าร้าน
เราปรับแล้วเราคิดแล้วว่าความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการขายครีมไม่ใช่แบบว่าขับรถไปส่งหรืออะไรอะไรแค่นี้ อยากที่มีหน้าร้านแล้วก็มีลูกค้าแบบมาดูครีม สามารถ test ครีมให้ลูกค้าได้เห็น แล้วก็เปิดตรงแบบหลังมหาวิทยาลัยอะค่ะ คิดว่าคนเยอะแน่ๆ
ต้องใช้ตังค์กี่บาทในการเปิดร้านนะครับตอนนั้น
400,000 บาทค่ะ
400,000 บาท
ใช่
เอาไปทำอะไรบ้าง 400,000 บาท
เซ้งร้าน 200,000 ตกแต่งอีกประมาณ 200,000 นะคะ
ครับเอาละมีร้านของเราอยู่หลังมหาวิทยาลัยหอการค้า
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นไง
ร้านสปาก็มีทั้งหน้าทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เจ๊งค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ตอนแรกก็พอขายได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ยังเป็นเด็กอ่ะ เราอยากมีหน้าร้านแต่เราบริหารคนไม่เป็น ในหัวก็คิดตลอดอะค่ะ หาที่ใหม่ดีกว่า
อ๋อคือต้องมีหน้าร้านแต่ว่าเปลี่ยน
ใช่
location จากหลังมหาวิทยาลัยไม่ work แล้ว
เป็นห้างสรรพสินค้า
ลุยห้างสรรพสินค้าขึ้นห้าง
ขึ้นห้างเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กมหาลัยมันก็คนไม่ได้เยอะพอ แต่ถ้าเป็นห้างเนี่ย คนก็ต้องเดิน มีห้างเปิดใหม่ตอนนั้นก็คือเอสพลานาดรัชดา
ข้ามจากหลังมหาวิทยาลัยไปอยู่ในห้างแล้วตอนนั้นต้องลงทุนกี่บาท
มันเป็น kiosk มันก็เลยแบบว่าไม่ได้แพงอะไรมากมาย แต่ว่าตอนนั้นก็ลงทุนประมาณ 500,000
500,000 บาทเอาเป็นค่าอะไรบ้างครับ 500,000
ก็มีค่ามัดจำล่วงหน้า เดือนหนึ่งก็ 20,000 24,000 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าครีมก็ต้องสั่งมาเยอะขึ้น ค่าของกระจุกกระจิกอะค่ะ ไปซื้อของจากสำเพ็งมานะคะ ก็เป็นแบบกระจกเกาหลี มัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ย จัดร้านให้มันดูสวย เพราะ kiosk จะจัด มันไม่ได้มีเยอะอะค่ะ แล้วมันก็จะดูแบบร้านโล่ง ก็เลยซื้อของมาเต็มเลย เพื่อล่อคนให้มาดูพวกของแล้วก็แนะนำครีม แล้วคิดแล้วว่าโหห้างนี้ต้องคนเดินเยอะ ยังไงคนก็ห้างเอสพลานาดเป็นคนมีตังค์ด้วย
เออ
ที่เราคิดเอาไว้
แต่งตัวสวยๆอย่างนี้ไม่ขายเปล่า
แต่งตัวสวยทุกวันลูกค้าเยอะก็แบบว่าเหมือนกับแบบเราแนะนำนู่นนั่นนี่แล้วเราก็ผิวดีเราใช้อะค่ะ ก็มีคนบอกว่ามุงร้านเราเยอะมากเลย
ขายดีขนาดไหนที่ว่าขายดี
ขายดีเดือนแรกเข้าไปขายได้ 180,000 แล้วก็ได้จนถึงหลักล้านเลย
หลักล้านเลย
มี 800,000 แล้วก็ล้าน
จาก kiosk
kiosk เลยค่ะ
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ kiosk เล็กๆในการขายครีมนะครับสามารถทำยอดขายได้จับเงินล้านในเวลาอันรวดเร็วขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าคิดว่าเป็นทำเลด้วย ทำเลที่เราอยู่ คนต้องมาซื้อตั๋วหนัง ขณะที่เขารอซื้อตั๋วหนัง ก็ไม่มีอะไรทำ ทานข้าวอะไรกันเสร็จแล้ว ก็รอละแวกนั้น มันก็มีร้านเราอะค่ะ ที่แต่งแล้วสวย น่าสนใจ แล้วก็อยู่หน้าโรงหนังพอดี พอเขาเห็นหน้าปุ๊บเขาก็ถามว่า น้องใช้ครีมอะไรหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้นอยู่กี่ปีครับจับเงินล้านอย่างนั้นอยู่กี่ปีฮะ
ก็อยู่ประมาณจับเงินล้านตอนนั้นก็ประมาณ 2 ปี 3 ปีได้ค่ะ
ครับอ๋อ
ค่ะ แล้วเราก้าวต่อไป step ต่อไปยังไงคะ
คราวนี้ก็มีรุ่นน้องที่รู้จัก เขาก็บอกว่าพี่โอขายดีขนาดเนี้ยทำไมไม่ขายผ่านทาง Facebook โอบอกคนจะมาซื้อหรอ เขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆ หรือว่าไม่ได้มาเห็นเราอยู่หน้าร้าน ให้น้องเขาสมัครให้ แล้วก็เลยลอง แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองโพสต์กับครีมไป
นั่นนานยังครับ
อันนั้นก็คือตอนอยู่เอสพนาดนะคะ
4 ปีที่แล้ว
ใช่
อ๋อคือจากแม่ค้า kiosk ตอนนี้ก้าวเข้าสู่แม่ค้าขายครีมออนไลน์แล้ว
ใช่แต่ว่า kiosk ยังรักอยู่ค่ะยังมีอยู่ <laughs> วันนั้นวันเดียวมีคนมา add friend 329 คน
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
โห
จำได้เลยอะแบบเขามาบอกว่าแม่ค้าหน้าใสมากแล้วก็แบบมา add ตกใจมากแล้วก็สั่ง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 พอเขาซื้อไปใช้ก็ใช้ดีก็มาขอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย ตอนนั้นที่โอขายไม่เคยไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายหรือว่าไปแบบบอกลูกค้าเองเลยว่ามาใช้ไหมไม่เคย
ไม่ทราบยอดขายตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
10 ล้านค่ะ
10 ล้าน
หลัก10 ล้านนะคะ
หลัก 10 ล้านอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณ30
30จับเงิน10
ค่ะ
ล้านแล้ว
ใจชื้นมากมันต้องใจชื้นมากแน่ๆตอนนั้นน่ะ
มันหลายสิบล้านค่ะแล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆโอ้โหตอนนั้นแบบนอนคิดว่านี่มันคือความฝันหรือเปล่าเราฝันไปหรือเปล่าที่แบบเงินในบัญชีมันเข้ามาขนาดนั้นนะคะแล้วคราวนี้ก็มันถึงจุดที่ตอนที่เราขายมันขายดีแบบรวดเร็วมากโดนคู่แข่งโจมตีนะคะ
ไอ้ที่โจมตีเนี่ยโจมตีเรื่องอะไรแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องไม่มีอย.คือที่เรารับมาเนี่ยเรารับจากคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็นโรงงานของเขาเองนะคะแล้วซึ่งคุณหมอที่รู้จักกันเนี่ยก็เหมือนเป็นญาติห่างๆก็เหมือนกับว่าเป็นโรงงานของญาติอะไรประมาณนี้ก็ให้เขาไปขออย.ให้เขาก็ไปขออย.เลขอย.ก็ไม่ตรง
พอจะจำได้ไหมมีคนด่าเราในเฟซประมาณกี่ข้อความ
โอ้โฮเยอะเยอะมากเลยอะค่ะเป็นแบบ500ข้อความได้ แล้วก็บางทีก็เป็นคนซ้ำๆแล้วก็ไปตั้งเพจแล้วก็ด่าแล้วก็แช่งเราอะไรขอให้แบบหน้ามันพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คนใช้มันก็มีแพ้มีอะไรคือเห็นเราหน้าใสอะเดี๋ยวจะเอาแบบกระปุก ครีมเนี่ยมาปาใส่หน้ามันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โฮ
ตอนนั้นเรา
ร้องไห้ทุกวันเลย แล้วมันเครียดเครียดแบบเครียดแบบสุดๆน่ะค่ะไม่เคยเครียดอะไรที่สุดในชีวิตขนาดนั้นน่ะคือเขาใช้ไปแล้วมันมี side effect เราก็อยากจะรักษาอยากจะทำทุกทางให้กับเขาแต่คือเขาเกลียดเราไปแล้วเราจะทำอะไรโอ๊คส่งครีมไปให้ใช้ยาแก้แพ้ทุกอย่างด่าแบบโอ้โฮขึ้นหน้าเฟซ จนแทบอยากจะปิดเฟซหนีเลยค่ะตอนนั้นอายสังคมมากเลยคือเขาบอกว่าเรามีสารอันตราย เราก็ไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์ ไม่มีค่ะแต่มันไม่มันแล้วก็มาขออย.ทีหลังอะค่ะร้องไห้ทุกวันแล้วก็นั่งมองสต็อกของที่บ้านที่บอกว่า 26,000อะค่ะอย่างต่ำ กองที่บ้านจนที่บ้านแทบไม่มีทางเดินเลยคือจากขายหลัก10ล้านโอ้โฮแทบแบบ มันดิ่งลงจนแบบหลักแบบ แสนอะไรประมาณเนี้ยเลยค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกไงครับมันท้อไหมท้อขนาดไหน
ท้อมากเลยค่ะคิดแต่ในหัวคิดตลอดเวลาเลยว่าเราจะทำยังไงดีที่แบบ จะสร้างความมั่นใจเรียกความมั่นใจให้กับลูกค้าคืนมาในช่วงระยะเวลา2ปีนั้นบอกเลยแบบคือมันทุกข์ระทมแบบทุกข์มากๆเลยจากคนที่แบบเคยขายได้มีเงินเข้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าให้กำลังใจตัวเองตลอดนะคะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งว่าเราควรที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องควรที่จะทำอะไรรู้ลึกรู้จริงแล้วติดต่อเอง ตอนนั้นช่วงที่ drop ลงก็ยัง search ข้อมูลดูอยู่ตลอดเวลาว่านวัตกรรมใหม่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอก็ดูแล้วมันเป็น horse placenta หรือว่า placenta จากม้ารกม้านะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุดกับคนไทยด้วยคือผิวคนไทยสามารถใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือสารสกัดเนี้ยมันดีจริงๆเขามีการทดลองมีงานวิจัยรองรับหลายฉบับด้วยกันแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำนะคะคือเรารู้แล้วว่า horse placenta มันดีแต่เราจะไปติดต่อยังไงที่จะสามารถ นำมาขายได้
เมื่อคนจริงต้องพบกับความล้มเหลว เขามักจะถอยกลับไปก้าวหนึ่ง และพร้อมที่จะเริ่มเดินหน้าใหม่อีกครั้ง ซาร่า เจสสิก้า ปาร์เกอร์
ถ้าไม่อยากพลาดรายการที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้คนรุ่นใหม่ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นี้นะครับ